สบ,ส,บสบายดีท่านสบายดีขับไปจับทุกเซิซาพิพงเล่าเป็นซีออของพัสดุพ์พลาสกลเลาเนาะตอนนี้กำลังจะเดินทางจากนครลงเวียงจันทร์นะสรับลงสู่ท่าแขกนเนาะแขลงขมมนตอนนี้ไปแขวงขมวนไปเบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่จะพาทีมงานไปเที่ยวเนาะเล่าเธอเล่าในเดืนนนนดนนอน,นเดือนหน้าท่านเดือนที่สองเนาะประมาณกลางเดือนหนาเอาเสดเดินทางมาเที่ยวกันตอนนี้ครับเป็นบงสถานที่ท่องเที่ยวบามีจุดได้เน่เาะทีว่าเขาจะพากันมาเที่ยวกันเพราะว่าทริปนี้เขามี กิจกรรมตองเที่ยวจุดสองสองแขวงเนาะมีแขวงข้อมูลนะคือเมืองท่กแขกเลยกะแขวงสวัสดิเขตเนาะแต่ละจุดแต่ละบอลเขาจะเก็บข้อมูลต่างๆประกาศไปเบิ่งอาจจะจ่ายไปเบิ่งสถานที่ไปเบิ่งย่างต่างหายเรียบร้อยแล้วพาทุกท่านไปเที่ยวกันนถอะเนาะแล้วมาในี้เบิองบรรยากาศในการเดินท่ากันแล้วกันท่านเนาะไปจุดใดไปกี่นายให้แจ้งแม่กะตามสมตามสบายใช่ไหมเดินทางมาไกลเถอะเนาะเดินทางมาไก่หลาย ตัวเนี้ยมาหอดีวัดพระบาทพุ่นสันนะเด้อสเตอร์จวดๆเขาวัดอีกที่เขาชื่ออะไรแต่เนาะมาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ่บ,บ้านคู่เมืองของเ,องเ,เพื่อนเนี่ยพนมีเอออนเนาะพระบาทพุ่นสันจวดขึด้นต้นไม้นัวบางคนขี้กายมากกายว่าวัดพระบาทพุ่นสันเป็นจังไงคือได้ยินแต่เออเืือเสียงเฮียงน้ำเนาะ ม่นนี่กสาตเด้ยสิมาพอมาเห็นมันยรยู้อีก้วยกันว่ามันจะเป็นอย่างไรเดินจังไดจะจ,จดวดจระกันเนาะ นเราเอามาถ่ายหู่งยุธีวัดพระบาทพูนสันนี่สิพระธาตุย่ที่แขวงบ่อหลีคำใสสถานอเนมือ,ทาาทมองทับพระบาทมีเขาไปเบืองทางไหนมีอย่างไี้เพิ่นเปิดให้เ,เขาบอกแต่ขี้กายมาก,กายนะถนนใหญ่เนี่ยรถถนนใหญ่หลายคนก็ไม่เคยเขับมาเด้อืรพอได้หุ่งพรได้เห็นนี่นะเนาะ มาจอดรถจู่ตรงนี้มาถ่ายหูก,ก่อนถ่ายหูรวบอยู่นี่ก่อนอืมเอาข้าไปเลยก่อนเลยมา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 นี่แหละอยู่นี่แหละม,มาครบก่อนเอาอหาหนามาก่อน เน่งสองสามเน่งสองสามได้มาเอาไก่สิเจ้าบีโอเน๊อะหืม ไม่ตาก็ไมาได้ไหนที่บีโอเลยไ,ไปขอเบอร์ทางนั้นสบายดีสันสบายด,ายดีตัวนี้เขาอยู่ที่วัดพระบาทพุทนสัน,น,นา์วัดพระบาทพุทธสันต์ยุธที่แขวง บริกรรมไสตท่านอยู่เมืองธาปะบาทอาอนี่ไปจิถ่ายหูถ่ายยังอะไรกันเอ้าเดี๋ยวเจ้ถ่ายจาุดนี้ไปนี่เห็นนี่มันบริกรรมเห็นง่ายๆได้เนี่ยบริกรรมสิบากมาง่ายๆได้เนี่ยทำบรมดาได้เหรอไอ้เอา้าหนึ่งชองซ้ำแล้ตอนนี้อยู่ที่วัดรประบาทปุสันพระธาตุปะบาทปุสันนะท่านน่ะเป็นทิปแหลกของทิปแหลกของ ของปี2 0งพันเสกท่านวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันสหาถูกท่านเนาะเฮามาเบิงมาบูชากลับไปนี่ยอ,อยู่ที่เมืองปากสันเฮาพากับทีพย์มันมาขั้นไปเที่ยวตอนนี้ก็มาเว่บุริเล่นนี่นี่อยู่ไหนนีนนน่อยู่ไหนนี่นี่นี่นะอยู่ไหนนี่นี่อยู่บนเพื่อนใส่ใส่นั่นกรุงไหว นี่นี่เอาปุทเกือบนี่เขาไปเบิงตินี่ดิใครอย่ามาจับกันเออข้อพ่อนเท่านั้นเลยป่ะนี่นีน่ห้งเงินโพทอง,งน,นี่นี่นั่นนั่น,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 นห้อยพระบาทนดินี่เงเอาพุชเสียงสี่เยงยัง,ยงกะแล้วเต ก็ภาพโคตุนพุททองเป็นของมาไรน,นี่เซียมสีเสียมแังดี่ันนี่มนัน

บัดผบัิพุนสันไงเนาะใช่เมันยูไนต์เนี่ยกระชื่อมีนั่นแม้ว่าห้อยพระบาทจริงไงนะนี่อนะไรที่เหนือชิเป็นที่เห็ดขึ้นมาเห็ดขึ้นมาแปลว่าจะลอกเนาะ นี่ตัวมี่ยังสักอย่างหนึ่นี่นะพระาธาตุต้องบินพระธีดาพระธาตุขวบใบนะมมมมงมใบมันต้องมี่ยังสักอย่างหนึ่อันนี้มันอยู่ที่วัดท่าพระบาทพุ่นสันวัดพระบาทพุ่นสันนะท่านเนาะที่เมืองท่าพระบาทอันนี้มันฮอจแจกสมัยเก่าเน,นี่นี่ เ็นซาลาวัดวฮอแจก็สมัยเก่าๆแต่เนาะฮะสมัยเก่าๆนะสมัยตึกเก่าคนน่ะยังมีไอ้เขาเบิ่งด้วยนี่ใหม่รังกายยังเป็นใหม่อยู่ของแท้ของเก่าตัวนี้สิเป็นโบสถ์ด้วยนี่โบสถ์เก่าๆแต่สมัยตะกี้รัางกายังเป็นใหม่อยู่รังกายยังเป็นใหม่อยู่ยยเยลยน,นะ เป็นซิมเป็นอยังบอกนี่สมัยก่อนๆเหมือนอ่ะยังเป็นหลักฐานไว้อยู่ด้วยนี่อ่ะไม่เป็นหลักฐานไว้อยู่อันนี้เป็นฮอเจกนั่นนี่เป็นซิมสมัยก่อนทางขึ้นไปนี่สมัยเก่ายัางเก็บยังักษาไว้ใหม่สมัยใหม่เพนะื่อต้นเลยเอาไว้ให้ลูกหลุดลัางบึง ต่างนะเป็นแบบของเ,เก่าๆท่านนี้ก็เป็นแบบใหม่ไงทางพี่แล้วก็แบบใหม่ท่านนี้ก็แบบสมัยใหม่โอ้พอมีโซ่แบบแบบว่า หากใหม่เก่าหากใหม่ใหญ่แต่ดูดดมบั๋นไปเลยไม่ใหญ่นะมีเก่ามีพระธาตุไปยังต่างๆถักนี่เอาไปใส่ไปเลยสนุนไหมบ่ นี่จะเป็นสมัยกเกา้สกาสมัยกเกา้าประธาน